สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้เจอกันนะ อยู่ที่สวนนะคะ เหมือนเดิมมาทักทายพูดคุยกันแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมไม้นะคะ วันนี้ หลายท่านนะคะก็สอบถามเข้ามาว่าพรรณภาเป็นยังไงบ้างนะคะ ราคาบอนสีช่วงนี้นะ ก็บอกเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยเนาะว่าราคาบอนสีตอนนี้ช่วงนี้ราคาเบาเบามากๆเลยนะคะ ก็เขากลับมาสู่จุดเดิมนะคะ กลับมาสู่ ราคาเดิมที่เขา เป็นอยู่นะคะ ก่อนช่วงที่จะโควิดเนาะ ค่ะ ก็หลายๆท่านก็แบบ ท้อแท้นะคะสำหรับหลายท่านที่ทำสวนบอนเนาะแล้วท้อแท้แล้วเลิกไปนะคะพรรณภาก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ สำหรับท่านที่ซื้อไม้นะคะ แล้วก็ไปเลี้ยงเนาะเลี้ยงดูก็เป็นช่วงที่แบบน่าเอฟมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้บอนสีนะคะ ก็ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าราคาหลักหมื่นมีไหมนะคะ มีนะคะ หลักหมื่นเขาซื้อขายกันจริงนะคะ อยู่ในกลุ่มออนไลน์เขาก็ยังซื้อขายกันอยู่นะคะ ถ้าเป็นไม้ราคาหลักหมื่นนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในประเภทไม้แลนะคะ ไม้ใหม่เนาะเขาก็ยังแบบว่าซื้อขายกันนะคะ ถ้าเป็นหลักสิบหลักร้อยนะคะ ก็จะเป็นไม้พื้นๆบ้านๆนะสำหรับพรรณภาแล้วนะคะ ไม้บางตัวนะพรรณภาก็ยังเอฟเข้าไม่หมดนะคะ ยังเก็บเข้าไม่หมด แต่ว่าก็มีทำจำนวนนะคะ ที่ไม้ที่อยู่ที่สวนเนี่ย เราก็ทำจำนวนไม่ทันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหลายสายพันธุ์น่ะพรรณภาเก็บมาน่ะ เก็บมาเยอะมากแล้วทีนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องทำจำนวนเนี่ยค่ะ เราก็ทำไม่ทันก็ต้องทยอยทยอยทำนะคะทยอยทำไปเรื่อยๆ อันนี้น้องชื่อว่า หลวงพ่อเจริญนะคะ อันนี้เป็นไม้ของอาจารย์เกรียงไกรค่ะ พรรณภากำลังเลี้ยงตั้งฟอร์มนะคะ ตั้งฟอร์ม 6เนาะ หลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นไม้ที่เล่นกระดูกนะอีกหนึ่งต้นค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะสำหรับหลวงพ่อเจริญเนาะถ้าใครชอบสายนี้ค่ะพรรณภาก็ยังเก็บอยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น พันท้ายนรสิงห์ไม้โบราณนะคะ เป็นไม้ของอาจารย์เล็ก ลังบอนสุพรรณนะคะ ลังบอนสุพรรณก็เป็นไม้ที่สวยหนึ่งต้นเหมือนกันบับเบิลบีนะคะพรรณภาก็ยังเก็บต่อนะคะ ต่อแม่ทำจำนวนนะ อันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์พรรณภาทำจำนวนอยู่มีแบ่งนะคะ เนี่ยแบ่งไม้หลักสิบนะคะ ไม้หลักสิบจริงๆ วันเสาร์ตับวันเนี่ยพรรณภาเนี่ยมีครบนะคะ แต่ว่าวันพุธกับวันอาทิตย์เนี่ยซึ่งเขายังไม่มีออกมานะคะพรรณภาก็มีทุกวัน แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ทำจำนวนไปนะคะ นี่อันนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะสำหรับ ปักษาพนาวันเนาะเนี่ยต้นนี้ต้นโตนะคะ ปักษาเริ่มกัดสี จากที่ว่าเขาจะเป็นขาวๆอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มกัดชมพูมาแบบนี้เลยนะคะ ปักษาพรรณภามีแบ่งนะคะ ต้นละ40 บาท อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้พรรณภาเอง เป็นลูกไม้ที่สวนก็ตั้งฟอร์มไว้น่าจะเป็นใบหอกนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะให้ชม ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าก็ ลองเก็บดูนะคะ เผื่อใครที่ชอบจะออกโทนเหลือง <laughs> เหลืองส้มๆนะคะ แดงๆ แต่ว่าไม่รู้เหลืองแดดหรือเหลืองอะไรนะคะ จริงๆแล้ว ต้นแม่เนี่ย เลี้ยงไปนะคะ เราทำไปแล้วรอบหนึ่งนี่เห็นไหมคะ จะออกสไตล์นี้ โทนนี้ ค่ะ เนี่ย พรรณภามีแบ่งไปแล้วนะคะ ทีนี้พรรณภาก็เลยเก็บไว้ อันนี้ตั้งฟอร์มไว้6ต้นนะคะ ตั้งฟอร์มไว้6ต้น ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน อันนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะ สำหรับ สายทำจำนวนนะคะพรรณภามองว่านะ เราซื้อไม้ตอนนี้นะคะ ต้นไซส์ที่แบบว่าพอจะผ่าได้อย่างเงี้ยเหมือนมณีนะคะ ต้นเนี้ยพรรณภาแบ่งอยู่ที่80 บาท เราเอาไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็มาทำจำนวนเนี่ย เราก็ยังมาขายหลักสิบอยู่ดีค่ะ หลักสิบอยู่ดีนะ แล้วก็มันไม่มีการขาดทุนหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อไม้ราคาหลักร้อยกับหลักสิบ พอเวลาที่เรามาทำจำนวนเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ พรรณภาก็เลยมองว่าตอนนี้สายทำจำนวนก็น่าเก็บค่ะ อัปเดตอีกนิดนึง นี่ ไม้ใบหอกนะคะ ลูกไม้นะ ลูกไม้สวยเชียร์ กำลังจะเริ่มสวยนะคะ อุ้ย พรรณภาโดนหัก เอ๊ะ มีหน่อมานะคะ เนี่ย อ๋อ มีหน่อ ใบนี้น้องก็สวย มณีนะคะ หลายท่านถามหามณี เดี๋ยวพรรณภาจะเก็บมณีไปให้ อย่างเงี้ย อันนี้น้องฟอร์มสวย หมายถึงว่าใบสวย ใบสวย ก็จะเก็บนะคะ เก็บบ้าง แบ่งบ้าง เก็บบ้างนะคะ ต้นนี้นะครับ น้องเป็นหลวงปู่แหวนนะเนี่ย พอเริ่มพรรณภาใส่กระถาง6นิ้วไว้นะคะ ก็เริ่มกัดมาแบบนี้เลยนะคะสำหรับหลวงปู่แหวน อันนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะ กัดชมพูมาเชียร์ มาชมตู้นี้ค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ที่แบบว่าฟอร์มเริ่มจะได้หน่อยนะคะ เริ่มจะได้แล้ว รักเอยค่ะรักเอยเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวพรรณภาจะเก็บไปแบ่งเนาะก็ ผ่าไปค่อนข้างเยอะนะคะใครรอได้นะสำหรับรักเอยค่ะ มณีต้นนี้ฟูมากเห็นไหมคะ เนี่ย จะอยู่ทั่วไปหมดเลยนะคะทุกตู้เลยแหละมณีพรรณภาเนี่ยจะมีแบบฟูๆอย่างเงี้ย หน้าแบบฉ่ำๆเลยสำหรับมณีนะคะ มีคนถามหาอยู่แต่ว่าพรรณภาแจ้งไปว่าช่วงนี้ก็ยังเล็กอยู่เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวน้องก็จะมาเป็นหน้าแผงต้นนี้ อันนี้เป็นไม้นะคะ พรรณภาผ่าแล้วปลูกช่วงหน้าร้อนนะคะก็แนะนำเนาะเป็นประสบการณ์2 ปีแล้วล่ะค่ะเวลาที่เราผ่าไม้นะแล้วมาเจอช่วงหน้าร้อนๆนะคะน้องเขาจะใบเสียทรงนะคะแล้วก็จะเป็นใบอย่างนี้เลยอันนี้ก็คือไม่ป้ายมาเลยแต่อย่างเงี้ยป้ายแต่น้องก็เสียทรงนะคะเพชรบ้านปทุม เพชรบ้านปทุม พันดาวพรรณภาเก็บชุดนี้เก็บตั้งแม่นะคะเนี่ยเก็บตั้งแม่อันนี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะคะนึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวนะต้นเนี้ยค่ะ ไม่ใช่เทพเทวฤทธิ์นะคะชื่ออะไรอีกชื่อหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูป้ายชื่อตู้อื่นนะคะที่ปลูกไป เทเวศนฤมิตนะคะเทเวศนฤมิตเนี่ย มีแบ่งนะคะมีแบ่งนะเดี๋ยวพรรณภาเอาไปแบ่งค่ะเทเวศนฤมิต ดินน่าจะเป็นดินเก่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะนี่เดี๋ยวต้องเอาไปเปลี่ยนดิน มีแบ่งนะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพรรณภาเก็บไป ก็พามาชมสวนบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับท่านที่แบบว่าโอ้ย ราคาเบาจังเลยนะคะไม่อยากจะทำแล้วสวนบอนสู้ๆนะคะบอนสีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่พรรณภาว่าเขาก็โอเคอยู่นะคะเพราะอะไรการเลี้ยงไม้เนี่ยเราปลูกเขาแล้วนะคะเราไม่ต้องดูแลเขาเพียงแค่ว่าเราเติมน้ำนะคะไม่ให้น้ำเขาแห้งแล้วเราไม่ได้เติมทุกวันนะปลูกใส่ตู้ปิดไว้เราไม่ต้องดูแลเยอะนะคะสำหรับบอนสีนะแล้วเราจะไปไหนก็ได้ไปเที่ยวไปอะไรก็ได้นะคะกลับมาก็มาเติมน้ำ <laughs> แค่นั้นเองค่ะ แล้วเราไม่ต้องไปแบบซื้อปุ๋ยมาใส่ ซื้อยามาลงนะคะไม่ต้องเลยนะคะใช้ดินใบก้ามปูอย่างเดียวนะเราปลูกแล้วเราก็ปล่อยไว้นะคะเดี๋ยวน้องก็จะโตมาเองขอให้ดินใบก้ามปูดีนะคะตู้นี้น้ำแห้งแล้วเนี่ยค่ะแห้งทุกถาดเลย เดี๋ยวต้องเติมน้ำตู้นี้แล้วนะคะ ที่ขี้เหร่ก็ตู้ที่ประสบภัยนะคะ น้องน้ำแห้งหมดเนาะตู้ที่ประสบภัยอ่ะอย่างเงี้ยค่ะพรรณภาก็เดี๋ยวเราจะลื้อหัวเลยลื้อเอาหัวแล้วก็เดี๋ยวผ่าเลยค่ะ ไม่รอแล้ว อันนี้เพชรจอมทองเนี่ย เพชรจอมทองมาแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงยากมากๆเลยไม้ปราบเซียน อันนี้เป็นทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญก็เนี่ยน้องน้ำแห้งค่ะ แห้งบอกตรงๆเลย ก็เดี๋ยวพรรณภาจะทำการผ่าแล้วค่ะ ผ่ายกตู้เลย เดี๋ยวตู้นี้ก็จะลื้อหัวแล้วก็ทำการผ่าแล้วก็ล้างตู้เลยนะคะ บอนสีเราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าเขา ออกหน่อเขาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้อะไรเยอะอย่างนั้นนะคะ หน่อเพียบเลย แต่เราผ่าไม่ทันนะคะ ต้นนี้เป็นกำปั่นทองค่ะ ไม่ได้ผ่าเลย แล้วก็น้องออกหน่อเพียบเลย รู้สึกว่าจะด่างน้อยนะคะ แต่ต้นนี้น้องจะด่างเยอะ ด่างชมพูมาเลย ก็ออกหน่อเหมือนกันค่ะ กำปั่นทองเหมือนกัน ต้นนี้จะเป็นฤดูจันทร์รู้สึกจะด่างน้อยแล้วนะคะ ตอนแรกน้องด่างสวยมาก ด่างสวยด่างเทพมากเลี้ยงไปเลี้ยงมานะคะ ไม่ด่างแล้ว แต่ว่าน้องออกหน่อนะคะฤดูจันทร์เห็นไหม นี่หน่อสวยมากเลยค่ะ หน่อสวยมาก หน่อเราก็เก็บไว้ตั้งแม่ต่อนะคะ เวลาที่เราซื้อแม่พันธุ์มาเนี่ยพรรณภาซื้อฤดูจันทร์มาเนี่ยหลักร้อยนะคะ ไม่กี่ร้อยหรอกจำไม่ได้ว่าซื้อมากี่ร้อย น่าจะประมาณสัก200-300นะคะฤดูจันทร์เนี่ย แล้วมาเลี้ยง แล้วเราผ่าแล้วเรามาขายหลักสิบ ถ้าบอกว่าขายต้นละ50 บาทเนี่ย ก็ได้สบายมากนะคะสำหรับการเลี้ยงบอนสีนะ แล้วก็มาทำจำนวนแบบนี้ค่ะ ได้สบายสบายเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่ทำจำนวนเนาะ แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาเราต้องทิ้งไว้นานหน่อยสำหรับการเลี้ยงค่ะ ตอนนี้บอนสีของที่สวนพรรณภาเนี่ยคือเขาออกหน่อเต็มเลยนะคะ เราก็ผ่าไม่ทันพรรณภาพยายามเร่งผ่านะคะ วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 2-3 กระปุกทุกวันเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ ที่แบบว่าเลี้ยงนอกตู้แล้วก็มีต้นที่แบบยกออกมา รอเตรียมการผ่า ถ้าเกิดต้นไหนที่จะผ่านะคะ ก็จะยกไปเลย ก็จะเอามาเก็บไว้ข้างนอกแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยเตรียมรอผ่าแล้วนะคะ ให้เขาปรับตัว ต้นไหนที่มีหน่อเราก็จะผ่าเร็วหน่อย เพราะว่าเราจะเก็บหน่อเขาเราก็รีบเอาหน่อเขาไปผ่า แต่ถ้าต้นไหนไม่มีหน่อเราก็ปล่อยเขาไว้ก่อน ยังไงเขาก็สู้ได้อยู่แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้กำลังจะมีดอกค่ะ จริงเราเก็บดอกเขาได้นะคะพรรณภาก็พยายามอยากจะผสมให้ได้นะ แต่ว่าผสมแล้ว <laughs> ยังไม่สำเร็จนะคะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นบอนกาบนะคะ ต้นนี้เนาะเนี่ยจะสวยด้วยนะคะ เนี่ย กำลังจะสวยเดี๋ยวแทงมาก็รู้นะคะ ว่าจะเป็นอะไรยอดมงกุฎนะ ก็จะทยอยผ่าทยอยผ่าไปเรื่อยๆนะคะสำหรับไม้น่ะ ช่วงนี้นะคะเขามีกระแส ปีศาจแดงเนาะพรรณภาก็มาค้นนะคะ ในสวนเนาะว่ามีหรือเปล่านะคะพรรณภามีปีศาจแดงนะเนี่ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกจะเผือกๆไป เดี๋ยวเอาไปลื้อดูหัวนะคะพรรณภายังไม่ได้ทำจำนวนเลยนะ เลี้ยงเป็นปีแล้วเนี่ยค่ะ แล้วไม่ออกหน่อด้วย ปีศาจแดงนะคะ ของพรรณภามีนะคะ นี่ เดี๋ยวไปทำจำนวนแล้วค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พามาชมสวนประมาณเท่านี้ งานที่สวนก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปล้างตู้แล้วก็เติมน้ำค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะ ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกบอนสีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำบอนสีด้วยนะคะ ราคาเบาๆ ก็จะทำให้เราขายง่ายขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ